สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะสืบเนื่องมาจากคำคล้องจองนะคะ มาใช้ในการเรียนเรื่องนี้ได้นะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะที่หนึ่งบท หนึ่งบทอันนี้เราเรียกว่าหนึ่งบท หนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะคะอันนี้เราเรียกว่าวรรคหนึ่งวรรควรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่ หนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะคะ โดย สองวรรคจะเรียกหนึ่งบาท นะคะ สองบาทจะมีหนึ่งบท โอเคนะ ทีนี้มาต่อ วงกลมคืออะไรวงกลมคือคำนะคะอันนี้คือฉันทลักษณ์หรือรูปแบบของกาพย์ยานีสิบเอ็ด มีห้าวงก็ห้าคำนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดจะเป็นวรรคหน้าห้าวรรคหลังหก ทีนี้การสัมผัส การสัมผัสเนี่ยวงเข้มๆเนี่ยหมายถึงสัมผัสกันสัมผัสก็คือคล้องจองที่เราเรียนมานั่นแหละค่ะ โดยวรรคที่หนึ่งเนี่ยนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง จะไปสัมผัสกับคำที่สามวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองก็จะมาสัมผัสกับ คำสุดท้ายวรรคที่สามนะคะอันนี้คือหนึ่งบท บทต่อไปก็เหมือนกันเลยนี่บทที่สองคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งก็จะสัมผัสกับคำที่สามวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม ทีนี้ถ้ามีสองบทปุ๊บเนี่ยจะมีสัมผัสระหว่างบทเราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่สี่กับคำสุดท้ายของวรรค ที่สองของบทที่สองอะค่ะจะสัมผัสกันนะคะ อันนี้คือฉันทลักษณ์นะคะคือมันต้องสัมผัสกันหรือคล้องจองกันนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างเป็นกาพย์ยานีผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญมวลผู้ชูปีชาเสาะวิทยาไม่ห่างเหินตามฉันทลักษณ์ไหมดูนะเช็คนะคะ ชากับ ยาเห็นไหม เสาะวิทยาไม่ห่างเหินผิดชอบกอบไม่เกิน เนี่ยเกินกับเหินอันนี้คือหนึ่งบทสัมผัสแค่นี้ ต่อไปแล้วก็รู้ดำเนินตามเหตุผล ต่อไปบทที่สองชื่อว่าปรีชาดีผิดชอบมีพิจารยนต์ ดีก็จะต้องสัมผัสกับคำว่ามี ผู้นั้นจักพลันดลพิพัฒน์พ้นจากพรรณนาดลก็ คำว่ายน ทีนี้ถ้ามีสองบทปุ๊บต้องมีสัมผัสระหว่างบทระหว่างบทที่หนึ่งกับบทที่สองนี่เห็นไหมคะยนกับผล มีแค่นี้เองนะคะสัมผัสท่านเรียนจำฉันทลักษณ์ได้นักเรียนก็สามารถนำไปแต่งได้หรือเรียบเรียงได้นะคะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะหน้าห้าสิบหกในทักษะภาษา ตัวอย่างตัวเดียวมาไร้คู่เรื่อยๆมาเรียงเรียงเหมือนพี่อยู่เพียงเอกานกบินเฉียงมาทั้งหมู่ทีนี้ฉันทลักษณ์บอกว่าหน้าห้าหลังหกนักเรียนก็ต้องเช็คหาวรรคที่มีห้าคำ ก็จะได้เป็นเรื่อยๆมาเรียงเรียงเดี๋ยวเราลองเช็คดูนะคะว่าตรงตามฉันทลักษณ์ไหม เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงมาทั้งหมู่เรียงกับเฉียง ตัวเดียวมาไรคู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกาคู่ก็สัมผัสกับคำว่าอะไรคะหมู่ ต่อไปข้อที่หนึ่งให้คำว่าอีกทั้งที่โดยรอบกำแพงใบให้ร่มเงาณริมขอบสนามใหญ่มะขามยืนต้นไทร ทีนี้ หน้าห้าหลังหกเราก็จะต้องดู มีห้าไหนก็จะมีห้าอันนี้กับห้าอันนี้เราจะขึ้นต้นอันไหนก่อนดี มาดูอันนี้ตกคำว่ารอบ ก็จะมีสัมผัสกับคำว่าขอบได้อันนี้ก็สัมผัสกับคำว่าใบได้ต้องเสียงละต้องลอง อ่ะเอาอีกทั้งที่โดยรอบก่อนอีกทั้ง ที่ โดย รอบ ทีนี้ข้างหลังต้องเป็นหก ก็จะมีณริมขอบสนามใหญ่กับกำแพงใบให้ร่มเงาวรรคที่สองคำที่สามต้องสัมผัสใช่ไหมคะ อันนี้คำที่สามเป็นใบอันนี้ขอบขอบต้องสัมผัสกับรอบนะณ ริม ขอบ สนามใหญ่ ต่อไปห้าไม่ต้องหาแล้วเนาะก็จะเหลือมะขามยืนต้นไทร กำแพงใบให้ร่มเงา ทีนี้มาดูมาเช็ค รอบกับขอบถูกต้องตรงนี้ก็ต้องเป็นไซส์กับใหญ่ถูกต้อง นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะทำหน้าเดียวนะคะทำหน้าเดียวนะคะหน้าห้าสิบหกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ